ดี อี โดยพุทธิพงษ์เนี่ยซึ่งเป็นรัฐมนตรี ดี อี เนี่ยนะครับ กำลังส่งคำสั่งศาลเนี่ย นะ ฟ้องร้อง Facebook ที่สหรัฐอเมริกานะครับของมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยว่าให้ปิดเพจเพจหนึ่ง นะที่จาบจ้วงสถาบัน นะให้ปิดไปเลยสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ คุณพุทธิพงษ์ไม่ร่วมรำทำเพลงไม่มีการเตือนไปยัง Facebook หรือว่าอะไรก็ส่งคำสั่งศาลไปเลยบอกว่าเนี่ยให้ปิด Facebook นี่ขอความร่วมมือจากมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะว่าให้ปิด Facebook ทางมาร์คเขาก็คิดอีกในแง่มุมหนึ่งในเรื่องของธุรกิจและสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของประชาชนทั้งโลก เพราะอย่าลืมนะฮะ Facebook เนี่ยนะครับใช้กันทั่วโลก ยกเว้นประเทศเผด็จการจะไม่ใช้ Facebook เพราะเขากลัวว่า Facebook จะเป็นอาวุธในการทำลายนะฮะเป็นการทำลายอำนาจ ของรัฐบาลในประเทศนั้นๆที่เป็นรัฐบาลเผด็จการ วันนี้นะครับถ้าไม่มี Facebook ประเทศไทยเสียหายขนาดไหนรู้ไหมฮะ รายได้จาก Facebook ที่เราค้าเราขายกับต่างประเทศที่เราค้าเราขายกันเองกันในประเทศเนี่ยปีหนึ่งหลายหมื่นล้านนะครับ บอกได้เลยนะครับปีหลายหมื่นล้านแล้ววันนี้เนี่ย ดี อี โดยรัฐบาลไทยเนี่ยฮะโดยคุณพุทธิพงษ์จะทำให้ประเทศไทยเนี่ย ซวยหนักไปอีกเศรษฐกิจไทยเนี่ยเดิมที่ย่ำแย่ ประชาชนหันมาค้าขายใน Facebook หันมาค้าขายใน Google สุดท้ายไอ้แพลตฟอร์มพวกนี้จะทำให้ประชาชนปากท้องประชาชนทั้งประเทศอยู่ได้ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะประชาชนพึ่งรอความช่วยเหลือจากรัฐบาลรอไม่ได้แล้ว ก็ต้องมาทำมาค้าขายใน Facebook บ้างใน Google มั่งหลักๆแล้วคือ Facebook ตั้งเป็น market ตั้งเป็นตลาดค้าขายกลุ่มกันเองในจังหวัดค้าขายกลุ่มกันเองกันในภาค ค้าขายกลุ่มกันเองกันในโคราชในขอนแก่นในอุดรในเชียงใหม่ในเชียงราย ในสุราษฎร์ ในหาดใหญ่เขาค้าขายกันเองแล้วก็เป็นช่องทางเป็นแพลตฟอร์มนะฮะที่ค้าขายกันคล่องติดต่อกันสะดวกแล้วก็มีการพัฒนาแพลตฟอร์มนี้ไปอีกเก้า step หนึ่งให้สามารถชำระเงินได้จาก Facebook ไปเลยเสียด้วยซ้ำวันนี้นะครับถ้ามาร์คซักเกอร์เบิร์กบอกว่าเราจะแบนประเทศไทย โดยนะฮะให้เหตุผลว่าไม่พอใจกับรัฐบาลไทยโดยกระทรวง ดี อี เนี่ย ดี อี เอส เนี่ยของพุทธิพงษ์เนี่ยนะฮะ ไปละเมิดสิทธิ มนุษยชน ไปสั่งห้าม Facebook ทำนั่นทำนี่ห้ามไปซะหมด โดยให้เหตุผลอย่าลืมนะครับกระทรวง ดี อี โดยพุทธิพงษ์เนี่ย พุทธิพงษ์เคยเป่านกหวีดแขวนนกหวีดเป่ากันมาก่อนนะฮะอย่าลืมเพราะฉะนั้นรัฐบาลชุดนี้มีรัฐมนตรีแบบนี้มีรัฐมนตรีมาจากกปปสมีรัฐมนตรีมาจากการเป่านกหวีดแบบความชอบธรรมนะฮะมันอยู่ตรงไหน ความชอบธรรมมันอยู่ตรงไหน แล้ววันนี้เศรษฐกิจของประเทศไทยนะ โดยการบริหารของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย ดิ่งลงเหวขนาดนี้ ไอ้แพลตฟอร์มที่ยังฉุดรั้งธุรกิจของเรานะฮะ ฉุดรั้งปากท้องชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนตอนนี้ได้ดีที่สุดก็คือ Facebook เพราะประชาชนเนี่ยไม่มีเงินค่าเช่าจะไปเช่าแผงไม่มีเงินค่าเช่าจะไปเช่าบล็อกเพื่อขายของ ทำไงล่ะครับก็ต้องมาเปิดพื้นที่ใน Facebook เปิดเพจของตัวเองเปิดหน้าร้านของตัวเองค้าขาย ไม่มีการไม่มีต้นทุนอะไรทั้งนั้นเป็นช่องทางที่ค้าขายคล่องที่สุดวันนี้ประชาชนก็เลยมองว่า Facebook เนี่ย นะเป็นปัจจัยที่ห้าเป็นปัจจัยที่หกแล้ว ที่มีความสำคัญที่สุดในการดำรงชีวิตวันนี้ถ้ามาร์คซักเกอร์เบิร์กแบนประเทศไทยไม่ใช้ Facebook คนที่ควรสาปส่ง คนนะคนที่ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยควรจะสาปส่งมากที่สุดคือใครครับ คือรัฐบาลไทย คือกระทรวงดีอี คือพุทธิพงศ์ อดีตกปปสเก่าแขวนนกหวีดปากคาบนกหวีดเนี่ยค้างไว้อยู่คุณไม่เชื่อลองไปรีใน YouTube ดูว่าพุทธิพงศ์บุญกันเนี่ย ผมไม่ได้ใส่ความนี่คือข้อมูลจริงๆขึ้นปราศัยในเวทีกปปสมาก็หลายรอบตอนนี้มานั่งเป็นดีอีเป็นรัฐมนตรีสุดท้ายจะทำจะนำพาประเทศไทยให้ซวยกันทั้งประเทศ ไปหาเรื่อง Facebook เขา ไปให้ศาลออกคำสั่งศาลสั่งไปที่ Facebook นะที่ไปปิดเพจโน่นเพจนี้เพจนั้นริดรอนสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก เอาเข้าจริงๆถ้าเพจที่คุณสั่งปิดน่ะพูดกันกลางๆจาบจ้วงหรือว่าอะไรคุณก็ออกเตือนไปสิ ว่าโพสต์นี้จาบจ้วงโพสต์นี้จาบจ้วงเตือนสักสามสี่รอบถ้าไม่ได้ก็สั่งปิดก็แค่นี้แต่วันนี้คุณ ออกให้ศาลออกคำสั่งสั่งปิดไปเลย มันเลยทำให้ประชาชนทั่วโลกอะมองว่าพี่ไทยเนี่ยตอนนี้ จะเดินตามพี่จีนหรือเปล่า เพราะพี่จีนเนี่ยนะครับ ระบบเผด็จการอยู่แล้ว ประเทศจีนไม่ยอมให้มี Facebook เข้าไปใช้ในประเทศจีนเพราะกลัวว่าประชาชนจะใช้เป็นเครื่องมือในการแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมืองอะไรก็ดีจีนไม่ให้ใช้จีนสามารถทำได้ครับเพราะจีนเป็นเผด็จการ จีนไม่ให้ใช้ ไลน์ แอปพลิเคชัน ไลน์ เพราะอาจจะมีการบูลลี่กันในกลุ่ม ไลน์ เกี่ยวกับเหตุบ้านการเมืองจีนก็ทำได้ครับเพราะจีนเขาออกตัวชัดเจนว่าเขาเป็นเผด็จการ แต่วันนี้นะครับประเทศไทยเป็นประชาธิปไตย แต่กำลังจะเอาแบบจีน เห็นช้างขี้ขี้ตามช้างเห็นช้างทำอะไรก็จะทำตามเขาหมดเห็นช้าง มีเรือดำน้ำก็จะซื้อเรือดำน้ำเห็นช้างมีจรวดก็จะขี่จรวดกับเขาบ้างเห็นช้างมีเรือเหาะก็จะขี่เรือเหาะกับเขาบ้างไม่ได้ดูกระเป๋าตังตัวเองไม่ได้ดูคนในครอบครัวอดอยากปากแห้งจะตายกันเป็นแถวน้ำก็ท่วมบ้านก็ไม่ไปเยียวยาก็ไปแรดไปแรดแรดแถวระยองแถวจันทบุรีไม่ได้รู้เลยนะ ประชาชนเดือดร้อนแทนที่จะเกาให้ถูกจุดนะคันตรงไหนก็เกาตรงนั้นนี่คันหัว กลับกลายไปเกาตูดอ่ะคุณดูสิครับ นี่แหละครับ ความชอบธรรมที่จะมาให้บริหารประเทศเด็กๆมันเลยไม่ยอมเพราะนั่นคืออนาคตของเด็กเขา แล้ววันนี้ผู้ใหญ่ผู้บริหารยังมีความคิดแบบนี้แล้วจะมีพื้นที่ มีอนาคตให้กับเด็กรุ่นหลังได้ยังไงเขาก็เลยถามหาอนาคตเขาผิดไหม วันนี้คุณดูดีๆนะครับถ้าไม่มี Facebook ประชาชนเนี่ยเขาจะติดต่อสื่อสารยังไงประเทศไทยเนี่ยใช้ Facebook อันดับหนึ่งของโลก วันนี้ถ้า ดี อี สร้างความร้าวฉานให้กับ Facebook ไปฟ้องเขา เห็นข่าวมาบอกว่ามาร์คซักเกอร์เบิร์กหรือ Facebook จะฟ้องกลับรัฐบาลไทยเรียกค่าเสียหาย ในการคุกคามสิทธิอะไรในการแสดงออกของประชาชนของมนุษย์อ่ะพูดง่ายๆเป็นการคุกคามสิทธิการแสดงออกของมนุษย์ทั้งโลกเพราะ Facebook เขามีลูกค้าทั้งทั่วโลกอยู่แล้วแต่วันนี้เนี่ย ความ ความเขาเรียกว่าความคิด การมีปัญหาระหว่างสองฝั่งสองฝั่งการสองฝั่งสองฝากการเมืองเนี่ยกลับกลายมาพุ่งเป้าไปที่ Facebook ก่อนหน้านี้พี่น้องจำได้ไหมครับ รัฐบาลไทยเนี่ยกลัวมากๆในการชุมนุมวันที่สิบหกสิงหาเลยตัดสัญญาณมือถือตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ให้สามารถไลฟ์ Facebook ได้เพราะ Facebook เนี่ยถือว่าเป็นแพลตฟอร์มนะครับ ที่ร้ายกาจกันเลยทีเดียวเพราะสามารถที่จะ Facebook Live แล้ว ไอ้ Facebook Live เนี่ยสามารถที่จะเข้าทุกซอกทุกมุมทั่วโลกได้ในระยะเวลาเขาเรียกว่า real time คือได้ทันทีอ่ะ ประชาชนชาวไทยก็เลยมีความรู้สึกว่าอันนี้แหละเป็นสื่อที่เราเนี่ยยังคงพึ่งพิงได้นอกเหนือจากสื่อหลักสามห้าเจ็ดเก้าหรืออะไรที่ไม่ทำข่าวเลย วันนี้ ดี อี ต้องการที่จะแบน Facebook เสียโดยซ้ำใจลึกๆของพุทธิพงศ์คุณเชื่อไหม เพราะถ้าตัด Facebook แล้วเนี่ยประชาชนนิสิตนักศึกษาจะประท้วงยังไงคุณประท้วงไปเลยวันนี้ Facebook ไม่มีสถานีกูก็บล็อกไว้หมดแล้วถ่ายทอดอะไรก็ไม่ได้เดี๋ยวเหลือเหลือไลน์อีกอย่างหนึ่งเหลือไลน์นะ ไลน์เนี่ยถ้าเยอะๆเข้าบูลลี่เยอะๆเข้าก็จะแบนไลน์ไปอีกหาเรื่องไปประเด็นคือพุทธิพงศ์นะรัฐมนตรีดีอีลืมนึกอะไรไปหรือเปล่า ว่าการค้าการขายเศรษฐกิจทุกอย่างตอนนี้ที่ประชาชนชาวไทยเขาค้าขายเขาค้าขายกันใน Facebook เขาค้าขาย Facebook กับทั่วโลกกับนานาอารยประเทศ และมูลค่ารายได้ใน Facebook เงินหมุนเวียนใน Facebook ปีละหลายหมื่นล้าน ถ้า Facebook ไม่มีไม่ได้ใช้ในประเทศไทย เศรษฐกิจตอนนี้ไม่มีหวังแล้วฮะไม่มีหวังว่าจะฟื้นขึ้นได้เลย เพราะประชาชนทำมาหากินอะไรไม่ได้แล้ว คุณไปตัดแข้งตัดขาไม่ช่วยพัฒนา นะ มือไม่พายเอาเท้าราน้ำ ตัดช่องทางทำมาหากินของประชาชนไปเสียหมดนี่ Facebook เป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชน เพราะที่พึ่งแรกเนี่ยกับการที่รอเงินช่วยเหลือจากรัฐเนี่ยมันไม่ได้แล้ว รัฐก็มีแต่กู้กับกู้ สุดท้ายประชาชนปากกัดตีนถีบไปสร้าง